โรงเรียนบ้านสำนักตูมกา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านสำนักตูมกา ตำบลวังตะเข้ อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนายบุญชูแคงสันเทีย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำนักตูมกา มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 20 คน นักเรียน 127 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านสำนักตูมกา เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานการศึกษา พัฒนาทักษะชีวิต จิตอาสา ก้าวหน้าเทคโนโลยี วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เพียรใช้ธรรมาภิบาล บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ การเตรียมความพร้อมด้านการบริหารการจัดการศึกษา ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียน คณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันทำความสะอาดพื้นที่โรงเรียนอย่างทั่วถึง ทั้งห้องเรียน อาคารเรียน และบริเวณโดยรอบ เพื่อให้โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น และเอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนทุกห้องได้รับการจัดเตรียมเรียบร้อย มีโต๊ะ เก้าอี้ และสื่อการเรียนรู้ครบถ้วน เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียน ห้องสุขาได้รับการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้แต่ละระดับชั้นดูแล เพื่อปลูกฝังความมีระเบียบและความรับผิดชอบ นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับนมทุกเช้า หลังเคารพธงชาติ และรับประทานอาหารกลางวันที่สะอาด ปรุงสุกใหม่ทุกวัน การเตรียมความพร้อมด้านวิชาการ 1. มีการประชุม PLC ของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน RT NT ONET เพื่อนำผลจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาวางแผนการจัดเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และวางแผนหาแนวทางในการปรับปรุงกิจกรรมการเรียนการสอน 2. มีการนิเทศออกตรวจเยี่ยมชั้นเรียน เพื่อดูความพร้อมในการจัดกิจกรรม การเตรียมการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัยของนักเรียน ครูและบุคลากรทุกคน โดยที่ผ่านมาโรงเรียนได้เข้ารับการอบรมและซักซ้อมมาอย่างต่อเนื่อง ครูและนักเรียนได้รับการอบรมความรู้ในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเหมาะสม เพื่อให้โรงเรียนของเราเป็นพื้นที่แห่งความมั่นคงปลอดภัย และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ มีการจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้ปลอดภัย ห้องสุขาเป็นไปตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านสำนักตูมกา พร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 อย่างเต็มรูปแบบ ทั้งด้านความสะอาด ความปลอดภัย อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และการจัดการเรียนรู้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอขอบคุณค่ะ